บัวครับอ่ะพี่บัวครับอ่ะน้องพลอยจ้าก่อนจ้าสวยๆจ้าสวยๆจ้าก่อนจ้ายังไงจ้าก่อนจ้าสวยๆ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  มันเที่ยวแบ่งให้พี่เขากินหน่อย เป็นของพี่พี่บัวครับก่อนครับกันรอ เออสุดรอ สุดรอ ครับรอรอ อ่ะ
เออไป
อะไร พี่เอาน้องพลอยน้องพลอยตามมามาเราจะเอาพี่บัวทองจ้าก่อนเร็วค่ะเสียงหมดแล้ว จ้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้า หนูไม่กินเหรอ เอาไปกินไม่กินอ่ะน้องพลอยมาทางนี้ลูก น้องพลอยมาทางนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปกินเอามาแม่ อ่ะน้องพลอยน้องพลอย เอาไปแล้วไปแล้วนะคะเอาไม่อยู่แล้วค่ะแม่เอาไม่อยู่แล้วโมโหแล้วโมโหแล้วนะคะโมโห โอ้ยเอาคุณแม่อ่ะ ดูโมโหนะคะอู้หูอู้หูดูขาหน้าขาหลังขาหน้าขาหลังนะคะคุณยายคุณยายอ่ะ อู้อู้อู้ อู้ดูทางนู้นนะคะสนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลยบอพลอย น้องพลอยน้องพลอย อ่ะวันหยุดสุดๆไปเลยนะคะน้องพลอยบอกว่าวันหยุดสนุกไปเลยนะคะสุดๆไปเลยวันนี้นะคะ นะคะ อยู่เล่นอยู่ป่วนนะคะ ทุกๆเชือกเลยอ่ะตอนนี้หนูจะเล่นซ่อนแอบแล้วนะคะจะวิ่งเข้าป่าหญ้าอีกแล้วนะคะแม่ๆขาเล่นซ่อนแอบอีกแล้วนะคะ โอ้ยหนูชอบจังเลยนะคะ ดูทำนะคะแม่ๆขาโอ้โหสนุกให้สุดไปเลยวันหยุดวันนี้นะคะ สุดๆไปเลย เออให้มันได้อย่างนั้น เออให้มันได้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ เออโมโหใครมาโมโหใครมา โมโหใครมาดูนะคะไม่เหลือไม่เหลือ ไม่เหลือ ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลืออุ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย มานี่มามาเร็วมาเลยมามาเลย มา มา เอา อ่ะวันหยุดสนุกมากมายเลยนะคะแม่ๆค่ะสมกับเป็นวันหยุดของหนูจริงๆนะคะสมกับเป็นวันหยุดของหนูจริงๆอ่ะดูเล่นดูทำนะคะโอ้ยเด็กเอ้ยเด็กน้อยอ่ะเอาที่สบายใจลูกเอาที่สบายใจเลยค่ะนะคะ โอ้ยดู ตีลังกาหน้าตีลังกาหลังนะคะแม่ขาโอ้ยสนุกใช่ไหมสนุกใช่ไหมน้องพลอย ไม่เกรงใจพี่ๆเลยไม่เกรงใจคุณแม่คุณยายเลยนะน้องพลอย อ่ะ เอาให้สุดไปเลยสุดไปเลยนะคะ ดู โอ้ยจังเมนเนาะคนงามนะคะสนุกมากเลยนะคะ อ่ะ1ไลค์1แชร์นะคะ คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ โอ้ตอนนี้จะมีความสุขอยู่เชือกเดียวนะคะแม่แม่ขาดูนะคะ สมกับเป็นวันหยุดของหนูจริง ๆ เลยนะคะบ่อพลอยกล่าวนะคะ <laughs> แต่เสียดายน้ำยังไม่ไหลนะคะ ก็ได้น้ำจากแท้งน้ำนะคะ ให้เด็กๆได้กินวันนี้นะคะ อ่างล้าง2 วันแล้วนะคะ ไม่มีน้ำใส่เลยนะคะ เมื่อเช้าก็ไหลประมาณ2 ชั่วโมงเราก็เลยเปิดใส่แท้งน้ำก่อนเพราะว่าถ้าเปิดพร้อมกันทีเดียวสองก๊อกน้ำไม่ไหลนะคะ น้ำจะไม่ไหลนะคะ อย่าไปหายายด้วยนั่น ดูนะคะ มีแอบมาทักทายคุณยายด้วยนะคะ มีแอบมาทักทายคุณยายนะคะบ่พลอยระวังคุณยายนะลูกดูคุณแม่ดูคุณแม่ โอ้โห ทักทายคนนู้นทีคนนี้ทีนะคะ มีความสุขจริงๆนะคะ โอ้ยคนงามคนงามระวังคุณยายนะลูกนะ หนูมาเล่นกับแม่นี่มาโอ้ยมาคลอเคลียร์อยู่กับคุณแม่ใหญ่เลยนะคะ วันนี้นะคะ มาแล้ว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 
มันก็จะ
มาตรงไหนก็ต้อง อ่ะน้องพลอยบอกว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะ วันนี้ได้อยู่บ้านนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตากับพี่ๆคุณแม่คุณยายนะคะ วันนี้หนูก็สนุกนะคะ มากมายเลยนะคะแม่แม่จ๋า ดูนะคะ โอ้โหดูวิธีการเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ น้องพลอยบอกว่าต้อง เอาข้างหลังไปหาก่อนนะคะ ต้องหันตูดให้ก่อนนะคะ น้องพลอยบอกว่าต้องหันตูดให้นะคะผู้ใหญ่จะได้เมตตานะคะ <laughs> มีทักทายคุณยายอยากทักทายคุณยายเหรอลูก คุณยายหลานนะจ้ายาย คุณยายวรรณานะคะ เราต้องรักหลานนะคะ คุณยายนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากสัมผัสหลานแตะเบาๆแตะเบาๆไหนไหนไหนนี่นะคะทางนี้ก็อ่อยเก่งเหมือนกันนะคะ สายอ่อยสายอ้อนนะคะ เข้าใจรู้จักวิธีหาผู้ใหญ่นะคะ น้องพลอยนะคะ อ่ะ เล่นให้สุดๆไปวันนี้นะคะ คุ้มค่าวันหยุดนะคะ คุ้มค่ามากกับน้องพลอยนะคะ ได้หยุดพักผ่อน1 วันวันนี้นะคะ ไม่ได้พาไปทำงานนะคะ แต่น้องก็จะมีความสุขนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ บ้านเปี่ยมสุขของเรานะคะ สนุกจริงๆวันนี้สนุกมากมายนะคะคุณพ่อปล่อยหนูเป็นอิสระโอ้ยสนุกมากๆสนุกมากมายเลยนะคะโอ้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 อะไรอะไรอะไร ดูทำวิธีอ้อนคุณแม่นะคะดูนะคะแม่ขาดู โอ้ยมีคุณแม่มีจุ๊บจุ๊บปากเออนะคะโอ้รักรักรักลูกสาวนะคะ นี่มียิ้มมียิ้มมียิ้มคุณแม่ยิ้ม คุณแม่บอกเงินนะคะ ดีใจสงสัยนางจะดีใจมีลูกมาอยู่ใกล้ๆนะคะ มีแอบอมยิ้มนะเนี่ยคุณแม่ของเรานะคะ เอาไปอีกแล้วไปอีกแล้วเอาวอยูแล้วค่ะเอาวอยูแล้วดูนะคะ จะไปไหนอีกน้องพลอยโอ้ยหนอ ทำไมชอบจังเลยมุมนี้น่ะมันเป็นยังไงอะลูก ทำไมหนูชอบจังเลย ดูเล่นดูเล่นนะคะดูทำ อ่ะ พี่ต้นไม้ก็จะหักแล้วดูทำนะคะดูเอ้ย สนุกให้สุดไปเลยวันหยุดวันนี้นะคะ อ้าวอ้าวไปไหนอีก เออ เออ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  <laughs> เออหางชี้มาเลย โอ้มาคุณยายบอกว่ามาใกล้ๆหน่อยชี้ให้จับหน่อยชี้นะคะ ไม่เข้าใกล้คุณยายนะคะนางรู้นะคะบ่อพลอยก็จะรู้นะคะสัญชาตญาณของเขานะคะแม่ๆค่ะ วันนี้ถูกใจคุณแม่เลยนะคะวันนี้ไม่ไปไหนมาคลอเคลียอยู่แต่กับคุณแม่นะคะ พี่สาวไม่สนใจเลยวันนี้มาคลอเคลียอยู่แต่กับคุณแม่นะคะ โอ้ยถูกใจคุณแม่นะคะมีลูกสาวคนเล็กมาอยู่ใกล้ๆข้างๆนะคะวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอพักความน่ารักนะคะของน้องบ่อพลอยนะคะคุณแม่คุณยายนะคะแล้วก็เด็กๆทุกเชือกนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะ คุณแม่เขาดันไว้ไม่ให้ไปทางนู้นนะคะเขาดันโอ้ยหนอ ลูกระวังคุณยายสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า